แย่งกันได้ไหม
สวัสดีจ้า วันนี้มาอยู่กับช่องน้องเพิ่มพูน Channel เช่นเคยเด้อจ้า เอาสวัสดีพ่อควาน
สวัสดีครับ
จ้าโอ้ น้องเล่นลูกบอล เล่นดีขนาดเลย โอ้โห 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 เอาละเอาละจะเพิ่ม เอาเอาจะเพิ่ม จะเพิ่มอุ้ย
โอ้ มาไป
ชอบเล่นลูกบอล
เออ
อันนี้มันใหญ่ชอบ
เตะมามาพอเตะมาแล้ว
พ่อเตะ พ่อเตะเยอะกว่าน้องอีก
เตะเตะ เตะ
น้องยังไม่ได้เตะเลยพ่อ พ่อทำไมเตะแรงจัง เพิ่มพูดว่า <laughs> ถ้าผมถ้าเจ้า
เดี๋ยวเลย
โอ้ยเหี่ยว
คุณเพิ่มมันพูดได้เนาะ
เตะปุ้ย
อีพ่อแม่คือเตะของหลาแห้งแท้ หลาบ่ทันได้เตะเลย
เอาเตะมาเตะมาเตะมา
ไปเบิ้งไปเบิ้ง จบเบิ้งจบเบิ้ง
หนูว่านะ หนูว่านะมัน
เอาไป
มัน มันจะแตกซะก่อน
ปิดน้ำหน่อย ปิดน้ำก่อนเลย
มันจะแตกซะก่อนเนี่ย
มานี่มานี่เดี๋ยวเพิ่มมานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงไปแล้วเว้ยลงไปแล้ว
อ้าวเล่นอย่างเมามันเลยเล่นอย่างเมามันเลย
เฮ้ยอะไรของเจ้าเนี่ยเฮ้ย
ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเตะนู่น
ไม่ให้แล้วพ่อไม่ให้ เอ้ยพ่อกับญาติลูกเด้อค่ะวันนี้ลูกกับญาติพ่อเอ้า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  สิเฮ็ดของหนูเฮ็ดหยังเนี่ยอีพ่อเนี่ย
โอ้ฉลาดเลยมันฉลาด
เอ้าเอ้าเอ้า เออ
แม่ก็อยากได้ด้วย
เนาะ เล่นยางมั่นเลยค่ะเล่นยางมั่นเลยโอ้โหสุดยอดเลย
อู้ ตามไม่เห็นเลย
เล่นยางเมามันเลย สนุกสนาน โคกยักแคบไปน้อยนึงเนาะค่ะถ้าว่าโคกกวงๆกว่านี้น้องสิแล่นดีกว่านี้เด้อค่ะ
อ่ะเตะเตะ
เอาเตะเลยเจ้าเพิ่มพูนอ้าวโอ้
เออ
เอาเตะให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูสิ
เตะเด่นเตะเอาเออ
เอาเตะสิลูกอ้าว
เออ เอ๊ะ
บอลนี่มันนิ่ม
เออ เก่งมากเก่งมาก
<laughs> ขาบแล้วอุขาบแล้วนี่ขาบแล้วเอาขาบแล้วขาบแล้ว
ครับทำอะไรไม่รู้คาบนะครับ
ดึงแล้วดึง <laughs> เอาขาบเข้าปากแล้ว
เตะ
<laughs>
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เออโอ้
นี่
ฟุตบอลนี่มันมีห่วงเนาะ น้องก็เลยขาบได้ <laughs> ขาแล้ว ตลก เอาเลย เอาจะคาบฟุตบอลหรือจะเตะฟุตบอลหรือจะนอนกลิ้งเนี่ยเออเอ้ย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 เอาพ่อก็ญาติแล้วเอาเอา พ่ออยากเล่นด้วยพ่อก็ เพิ่มเจ้าพุ่มพูนบอกว่าอีพ่อทำไมถึงญาติหนูจังสี่เยอะ
เตะเลยครับเตะเลยอ่ะ
หนูจะเตะคนเดียวหนูไม่ให้พ่อเล่นด้วยนะ
พ่อนี่
อะไรวะ
พ่อกาพ่อกาก็หนูอีกไอ้เหี้ยนี่
เอ้าเอ้า <laughs> ฟุตบอลนี่มันมีอันนี้เนาะ
ไป
อันนี้มันมีอันนี้ครับมัน
เตะเอา
ฟุตบอลนี่มีห่วง เอ้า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 
มันมีห่วงเลย
ใครโทรมาหาเนี่ยเขามาแล้วนะ
เอ้าเอ้า
แน่แน่
แน่อยากออกเหรอ อยาก
<laughs> ฟุตบอลนี่มีห่วงโอ้โหเล่นเล่นโบลิ่งเหรอ เจ้าคุณเพิ่มจะเล่นโบลิ่งเหรอคะจะโยนโบลิ่งบ่ โอ้โอ้ เอาเลยเด้อบัดนี้เอาเอ้ยแตกไหมจะแตกไหม จะแตกไหมเจ้าเพิ่มจะแตกไหมเนี่ยอุ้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 ยเล่นอย่างเล่นอย่างมั่นเลยค่ะ
มาเร็วมาเร็ว โอ้ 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 โอ้
พ่อเล่นด้วยพ่อเล่นด้วย เอ้า
ให้หนูเล่นด้วยอีกค่ะ
เอ้า
ถ้าหนูไม่เล่นด้วยหนูก็จะไป
<laughs>
จะไปตอบ
ช้างอีกตัวหนึ่งมาอีกแล้วนะคะสวัสดีครับ สวัสดีครับเออเนี่ยอีกหนึ่งตัว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนของอะไร
มาเป็นเพื่อนเพื่อนเจ้าเพิ่มพูน เพื่อนเจ้าเพิ่มพูนด้วยจ้านี่ <laughs> เพื่อนตัวน้อย
เออ
เขามาเล่นกับช้างน้อยทุกวันเลยจ้ะนี่
เออ
เล็กน้อยคนนี้ ชอบช้างน้อยมากมาเล่นทุกวัน
เอ้า
โอ้ยอย่างนี้ก็เป็นเว้ยแน่คาบเลยบัดนี้
เอาแล้วคาบแล้วคาบแล้วนี่
คนแย่งแล้ว
เอาเอา
ไปแล้ว
มือหน่อยๆเพื่อนนี่มือหน่อยๆเพื่อนนี่
ไอ้พ่อกากนี่
เอ้ย
พ่อกากพ่อเหี้ยนี่
มาเตะเลยเตะเลย ไม่ใช่เพิ่มเตะเลย เหนื่อยยัง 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 เฮ้ยเล่นอย่างนั้นเลยเอาเอา เอาเล่นอย่างนั้นเลยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืม เอาเอาวิ่งเอาวิ่งเอาใส่เลยอุ้ยจะแตกไหมดังพุดไม่ใช่แตกแล้วเหรอ
ไม่แตกไม่แตก
<laughs> ยังยังยังโอ้ ลูกบอลจะทนหรือว่าหนูจะเหนื่อยครับโอ้เมื่อยเลยเด้อค่ะส่งเมื่อยเลยเด้อค่ะนี่ <laughs>
เอาเล่นไม่ได้คาบเลยครับ
เหนื่อยแล้วจ้าเหนื่อยแล้วโอ้โหเหนื่อยก็พักสิลูกโอ้โหลูกบอลนี่มันมีห่วงเนาะโอ้จับโยนได้เลยสบายมากโอ้โยนโบลิ่งแล้วลูกโอ้โหจะเพิ่มพูน
โอ้ โอ้ตัว เออ โอ้
จะเพิ่มพูนโอ้ จับลูกบอลเวียง
โอ้เก่งมาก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 
เอาแล้ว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 พ่อก็ชอบ
เออ
แย่งหนูจังเลยพ่อเนี่ยหนูจะเล่นสักที เล่นทีไรพ่อก็จะแย่งหนูทุกที <laughs> เอ๊ะมือหน่อยๆเพื่อนนี่ มือเล็กๆน้อยๆนี่จับลูกบอลดีขนาดเลยด้วยค่ะนี่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ยจะแตกไหมน่ะจะแตกไหมน่ะดังปุ๊บไหมน่ะ โอ้โห โอ้โหเล่นเล่นคักเลยเล่นมวนคักเลยชอบลูกบอล ชอบลูกบอลตัวนี้ แม่ แม่เขาก็ไม่ห่วงลูกนะคะเนี่ย มานี่มาลูกมามาทางนี้ โอ้วิ่ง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  <laughs>
วิ่งเร็วมากครับ
เออเจ้าคุณเพิ่มโอ้ยเหนื่อยหรือยังลูกอืมเจ้าคุณเพิ่มเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พักก่อนเหนื่อย หอบแล้วนักกีฬา ระดับชาติหอบแล้วนะคะ <laughs> อุ้ยเพิ่นจับลูกบอลเวียงเลยลูกบอลตัวนี้มีห่วงด้วยค่ะนี่เพิ่นมักขนาดเลย
มีห่วงด้วยครับผม
มี มีห่วงที่จับ ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วพักก่อนพักก่อน <laughs> เอาเอา เอา โอ้โหโอ้โหอย่างสนุกอย่างสนุกเลย เอาต้องชนะเราต้องชนะโอ้โหโอ้โหชนชนลูกบอลชน นู่นพ่อขโมยไปอีกแล้วเจ้าคุณเพิ่มเอ้ยเจ้าคุณเพิ่มเอ้ยพ่อขโมยอีกแล้วเอากอดหน่อยสิกอดพ่อกอดพ่อหน่อยสิอ่ะ
อืมไป
กอดกันสิเร็ว กอดกันหน่อย เหนื่อยแล้วพ่อเหนื่อยแล้วเอาออกเลยเหนื่อยแล้วเอาออกเลย
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
พ่อเอาออกให้หนูหน่อยหนูเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพ่อหอบแล้วเอาออกเลย
เหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ เหนื่อยยังเดี๋ยวพ่อถามก่อนเหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วอ๋อ
เอาออกเลยพ่อ
อ่าเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยนี่
โอ้มามาเหนื่อยแล้วโอ้เหนื่อยโอ้โอ้มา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 พอแล้วพอแล้ว
เอาเล่นกับพ่อสองคนพอแล้วเอาลูกบอลออกเหนื่อยแล้ว
พอแล้ว เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยัง
กอดกันหน่อย
หืม
เอ้ยพ่อ
เหนื่อยหรือยัง
มาดูพ่อกับลูกกอดกันบัดนี้
เหนื่อยหรือยังครับ
พ่อกับลูกกอดกันเด้อจ้า
ถามก่อนเหนื่อยยัง
เอ
เหนื่อยหรือยัง
อ
เหนื่อยหรือยัง
พ่อกับลูกถามกันละเด้อพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยหรือยังครับ
เหนื่อยหรือยังเพิ่นว่าเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยแล้วพ่อเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยหรือยังฮะฮะ
<laughs> พ่อกับลูกหยอกกันละเด้อค่ะบัดนี้
ฮะเอา เอาโบสูงโบสูงโบสูงเออโบสูง อืมเก่งเก่ง
เหนื่อยแล้วพ่อเหนื่อยแล้วหนูจะเล่นกับพ่อสองคน
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
หนูไม่เอาฟุตบอลแล้วนะ
อืม เหนื่อยหรือยังนะเนี่ยนะไหนจับสิจับหัวใจก่อนเนี่ย โอ้หัวใจเต้นทีเลย
<laughs>
โอ้เต้นตุ๊บๆเลย หัวใจเต้นตุ๊บๆเลย แน่เสียงด้วย
เออมาดูความน่ารักเด้อจ้าพี่น้อง
เต้นแรงไหมหัวใจเต้นแรงไหม เต้นแรงไหมครับ เต้นแรงครับ หัวใจเต้นแรงไหม
เขาจะชอบอยู่กับพ่อ
หัวใจเต้นแรงไหม
เห็นพ่อทีไรจะวิ่งใส่เลยเด้ค่ะนี่
หัวใจเต้นแรงไหม ฮะ เต้นแรงไหมหัวใจอ่ะ ฮะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเบียดพ่อแล้ว
อย่าเบียดพ่อเจ้าคุณเพิ
เฮ้ยอย่าเบียดดิ่
ม
แน่แน่จะเบียดพ่ออย่าเบียดพ่อไม่เอาไม่เอา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า